บทที่ เก้า การแข่งขันราเมน นารุโตะไม่ยิ้มเลยเป็นเวลาสามวินาทีเมื่อจู่ๆเขาก็นึกขึ้นได้ว่าเขาพูดอะไรผิดไป ทันทีที่รู้สึกว่าระเบิดแตกเป็นเสี่ยงๆนี่คือเพื่อนคนแรกของเขา เมาอีกแล้ว ขณะที่เขาติดอยู่ในความคิดสับสน เขาก็ได้ยินเสียงของซาสึเกะ คนโง่ เขาไม่ได้ เขาคืออุซึมากินารูโตะที่จะเป็นนารูโตะแห่งโฮคาเงะในอนาคต คนโง่คือคุณ นารูโตะโต้กลับเสียงดังทันที นายมันโง่ ไอ้โง่ ซาสึเกะไม่แพ้ คนโง่ งี่เง่า จุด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 ขณะที่พวกเขาถูกจับได้ว่าทะเลาะวิวาทกันเป็นวัฏจักร อุจิวะอิทาจิก็พูดขึ้นทันที ซาสึเกะมันไม่สุภาพ เมื่อก่อนพี่ชายฉันนิสัยดีแค่ไหน ทำไมจู่ๆก็เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นวะ เขาเหลือบไปที่ ดับเบิลยู เจ ยู เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นผู้ร้าย ปรัชนี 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 ดับเบิลยู เจ ยู ผู้ซึ่งถูกจ้องมองด้วยดวงตาที่เย็นชาของอิตาจิรู้สึกผิดอย่างมาก ไม่ใช่เขาในครั้งนี้ บางทีนี่อาจเป็นชะตากรรมระหว่างพวกเขา ซาสึเกะที่ได้ยินคำพูดของพี่ชายก็หยุดและก้มหน้าลงเงียบๆ ประณามมัน พี่ชายเพิ่งเห็น ทุกคนโทษเขานี่คือนารูโตะ ฉันเสียใจ เขากระซิบ ทั้งที่ไม่ควรถูกเรียกว่าโง่ใครบอกให้เขาเรียกตัวเองว่าเตี้ยก่อน นารูโตะซึ่งได้รับคำขอโทษก็สูญเสียเช่นกัน อืมฉันก็มีอะไรผิดปกติเหมือนกัน เขาเกาผมสีบลอนด์ของเขาและยิ้มอย่างจริงใจ แต่ดวงตาของเขาแสดงความอิจฉา ทั้งสองเรียกว่าอุจิวะเป็นพี่น้องกัน ดีมาก ผู้ชายคนนี้ชื่อซาสึเกะมีความสุขมาก มีคนมากมายคอยเฝ้าดูเขาและเฝ้าดูเขาอยู่ อืมความเข้าใจโดยปริยายน่าอิจฉาจริงๆนี่ใช่ลูกรักสมัยเด็กหรือเปล่า เมื่อมองไปที่นารูโตะด้วยท่าทางที่มืดมน ดับเบิลยู เจ ยู ก็เปิดปากของเขาด้วยรอยยิ้มสดใสที่คุ้นเคยบนใบหน้าของเขา ฉันเป็นครูที่มีความสามารถและใกล้ชิดจริงๆ สมมุติว่าเพื่อนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีจะคอยกันนารูโตะให้พ้นจากปัญหาและทำให้ซาสึเกะมีแรงจูงใจมากขึ้น ดับเบิลยู เจ ยู ยกย่องตัวเองอย่างลับๆ เป็นไปได้ยังไงไม่ใช่ นารูโตะเป็นผู้นำในการอุทาน พี่รองคุณกำลังพูดถึงรูปมันอะไรรีบเอาออกไป เมื่อได้ยินเช่นนี้ซาสึเกะก็รู้สึกแย่กับร่างกายทั้งหมดของเขา ทั้งสองคนตกใจกับคำพูดของ ดับเบิลยู เจ ยู และทั้งคู่ก็มีพลังและประท้วงทันที เขาจะมีความคิดที่เลวร้ายเช่นนี้ได้อย่างไร ทั้งนารูโตะและซาสึเกะต่างทำหน้างง โดยเฉพาะนารูโตะฟิลเตอร์ของเพื่อนสนิทคนแรกของพี่ใหญ่กำลังจะแตกสลาย พี่ใหญ่ดูไม่น่าเชื่อถือจริงๆ เขาเป็นพี่น้องกันจริงๆเหรอกับคนสองคนที่อยู่ข้างๆเขา ทำไมรู้สึกไม่เหมือนเดิม แม้ว่าเด็กหนุ่มที่ชื่อซาสึเกะจะรู้สึกตึงๆเล็กน้อยแต่เขาก็คล้ายกับอุจิวะอิทาจิมากซึ่งดูสงบอยู่ข้างๆเขา พวกเขามีนิสัยที่คล้ายคลึงกันมีความภาคภูมิใจและการปฏิเสธที่อยู่ห่างออกไปหลายพันไมล์เหมือนกัน พี่ชายคนโตมีนิสัยขี้เล่น ด้วยความปิติสุขและลามกอนาจารที่ดูเหมือนจะข้ามงานไปสิบวัน ดูเหมือนจะโดดเด่นในหมู่คนทั้งสอง ทำไมยืนกันหมดล่ะ อูชิฮะชิซุยที่ออกมาจากอาคารโฮคาเงะได้ไม่นานก็พบว่ากลุ่มคนสี่คนจอดอยู่ริมถนนอย่างเงียบๆ ชิซุย อุจิวะอิทาจิพูดด้วยท่าทางผ่อนคลายเล็กน้อย สวัสดีครับคุณอิทาจิ หลังจากที่ชิซุยทักทายอิทาจิเขาก็เริ่มให้ความสนใจกับอีกสามคนที่เหลือ อุซึมากินารูโตะ เขาจำตัวตนของนารูโตะได้อย่างรวดเร็ว เขาเกือบจะเหมือนกับโฮคาเงะรุ่นที่สี่ นามิคาเซะมินาโตะ และ ดับเบิลยู เจ ยู ข้างๆเขาก็รู้ อย่างไรก็ตามเขายังคงได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่คนรุ่นใหม่ของอุจิวะ เขาจะไม่รู้ได้อย่างไร ส่วนอีกคนที่เหลือน่าจะเป็นน้องชายที่น่ารักและน่ารักของอิทาจิที่มักกล่าวถึงอุจิวะ ซาสึเกะ สวัสดีฉันชื่อชิซุยอุจิวะชิซุย หลังจากที่ชิซุยแนะนำตัวเองเขาก็เริ่มฟังอิทาจิแนะนำพวกเขา แน่นอนว่ามันเป็นอย่างที่ฉันคาดไว้ สวัสดี อีกสามคนทักทายชิซุยอย่างจริงจัง ทันใดนั้นนารูโตะถาม ดับเบิลยู เจ ยู ว่าแต่พี่ใหญ่จำวันนั้นได้ไหม วันที่เราอยู่ร้านราเมงด้วยกัน ใช่เป็นยังไงบ้าง ดับเบิลยู เจ ยู มองดูอย่างสงสัย อะไรนะจู่ๆ Naruto ก็พูดเรื่องนี้ขึ้นมา การแข่งขันราเมงกำลังจะเริ่มขึ้น ไปเข้าร่วมกันเถอะ Naruto พูดต่อ พี่ใหญ่ดูเหมือนจะตั้งตารอเกมนี้มาก่อน การแข่งขันราเมง นี่เริ่มเร็วเหรอ ดับเบิลยู เจ ยู ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและถามด้วยความสงสัย รูปแบบนี้ไม่ควรเปลี่ยนเวลาได้ง่าย ไม่รู้สิดูเหมือนว่าอีกสองวันจะมีการเปลี่ยนแปลง เราจึงต้องเริ่มกันแต่เนิ่นๆ Naruto พูดไม่ได้ว่าทำไมเขาแค่รู้ว่าเกมนี้สามารถเล่นได้ก่อนกำหนด ซึ่งน่าพอใจมาก ราเมง ราเมง ในที่สุดเขาก็สามารถกินราเมงอันเป็นที่รักได้ แต่อุจิวะอิทาจิรู้เพียงเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องราวภายใน โคโนฮะกำลังจะเริ่มสงครามขนาดเล็กในอีกไม่กี่วัน อาจเป็นเพราะเหตุนี้ครั้งก่อนจึงไม่เหมาะอีกต่อไป ไปกันหมดแล้วเหรอ ซาสึเกะถามอย่างลังเล แน่นอนไปด้วยกันสิซาสึเกะ รอยยิ้มชั่วร้ายปรากฏบนใบหน้าของ ดับเบิลยู เจ ยู พี่ชายคนโตของนายก็ไปเหมือนกัน เขาเพิ่มน้ำหนักมากขึ้น พี่ชาย ฉันจะไปดูด้วย ซาสึเกะเห็นด้วยอย่างแปลกใจ ดับเบิลยู เจ ยู แสดงรอยยิ้มพึงพอใจเมื่อได้ยินเรื่องนี้ บทที่สิบผมขาวหรือผมสีเงิน ถ้าซาสึเกะไปอิทาจิก็หนีไม่พ้นเหมือนกัน เขาเป็นอัจฉริยะ ดับเบิลยู ไท อาร์ โอ คิดอย่างภาคภูมิใจ ใบหน้าของอุจิวะอิทาจิปรากฏตัวขึ้นอย่างช่วยไม่ได้ซึ่งถูกจัดวางไว้ที่ฝั่งตรงข้ามแล้ว คุณบอกว่าจะไปเมื่อไหร่ คุยกับตัวเองเสมอ อิทาจิรู้สึกปวดหัวเมื่อเด็กที่กระโดดออกมาและเอะอะเป็นน้องชายของเขาจริงๆ เกิดอะไรขึ้นถ้าพี่ชายของฉันไม่เชื่อฟัง เพียงแค่ตีมัน เพียงแค่ดูการเติบโตล่าสุดของเขา อิทาจิซึ่งเคยออกไปปฏิบัติภารกิจมาเป็นเวลานานก่อนตัดสินใจอย่างเงียบๆ ฉันวางแผนที่จะดูแลพี่ชายของฉันให้ดีซึ่งฉันไม่ได้เจอหน้ากันมานาน ให้การศึกษาความรักแก่เขา สำหรับวันนี้ก็ยังต้องดูซาสึเกะนิดหน่อย เพื่อไม่ให้ได้รับอิทธิพลจากน้องชายคนที่สองที่ไม่น่าเชื่อถือของเขา น่าสนใจมากงั้นเพิ่มฉันเข้าไปสิ อิทาจิไม่คิดว่าน้องชายของคุณจะน่ารักขนาดนี้ ชิซุยมองไปยังอิทาจิซึ่งมีใบหน้าที่ทำอะไรไม่ถูกด้วยท่าทางตลก เมื่ออัจฉริยะอย่างอิทาจิถูกกิ่ว ภาพประเภทนี้ควรบันทึกด้วยชาริงัน ช่วยเขาไม่ให้ยอมรับในภายหลัง ชิซุยยิ้มอย่างอ่อนโยนและสดใส ก็ใช่ชิซุยไม่ใช่เหรอ คาคาชิที่มองไม่เห็นการสนทนาของพวกเขาจากระยะไกลก็เข้ามาและแสร้งทำเป็นพบกับชิซุยโดยบังเอิญ ไม่มีทางคำสั่งของรุ่นที่สามจะต้องเสร็จสิ้น เพื่อดูว่าพวกเขาเพิ่งพบกันโดยบังเอิญหรือว่าอุจิวะมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นหรือไม่ ชิซุยซังสามารถทำงานหนักเพื่อคุณเท่านั้นที่ทำให้ผมรู้จักคุณคนเดียวในกลุ่มคนกลุ่มนี้ ผู้อาวุโสคาคาชิ ชิซุยดูประหลาดใจเล็กน้อย โดยไม่คาดคิดคาคาชิที่ไม่แยแสในอันบุจะทักทายเขา บางทีเขาอาจจะดูเย็นชาเหมือนอิทาจิ นี่คือฮาตาเกะคาคาชิผู้ค่อนข้างทรงพลัง ชิซุยแนะนำตัวแบบแห้งๆ พวกเขาไม่ได้อยู่ในแผนกเดียวกัน และพวกเขาทำงานเคียงข้างกันในสนามรบเท่านั้น แต่อีกฝ่ายกลับเฉยเมยมากกว่าอุจิวะที่เฉยเมยมาตลอด มากเสียจนไม่ได้พูดอะไรสักคำ ผมสีเงิน ดับเบิลยู ไท อาร์ โอ มองไปที่สีผมของอีกฝ่ายและอุทาน สีผมยอดนิยมนี้จับคู่กับหน้ากากแบบคลาสสิกน่าอิจฉาจริงๆ แต่ผมสีขาวคือราชาและผ้าปิดตาของผมก็ปิดตาทั้งสองข้าง มาประลองกับราเมงกันเถอะ เพื่อไม่ให้พ่ายแพ้เขาจึงเชิญคาคาชิ การแข่งขันราเมงนั้นน่าสนใจกว่าเล็กน้อย และไม่มีอะไรที่กล้าให้เขาสอบสวน ผมสีขาวของ ดับเบิลยู ไท อาร์ โอ กระพือปีกในอากาศและรอยยิ้มที่มีความสุขก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา เฮ้ อินเมากำลังพูดถึงเขาอยู่หรือเปล่า คาคาชิตกใจทันที นี่เป็นครั้งแรกที่มีคนอธิบายเขาแบบนั้น มองไปที่ ดับเบิลยู ไท อาร์ โอ ด้วยรอยยิ้มที่สดใสบนใบหน้าของเขาและดอกไม้ซากุระแปลกๆที่ลอยอยู่ด้านหลังของเขา คาคาชิรู้สึกพูดไม่ออกเป็นเวลานาน เออ นี่คืออุจิวะจริงๆเหรอ คุณยังต้องการภาพเย็นของครอบครัวของคุณหรือไม่ เมื่อนึกถึงภาพลักษณ์ของอุจิวะและพรรคพวกที่มีการแข่งขันราเมง เขารู้สึกว่ามีบางอย่างที่แตกเป็นเสี่ยงๆอย่างช้าๆ อย่างไรก็ตามนี่เป็นโอกาสที่ดีอย่างแท้จริง ถึงแม้การแข่งขันราเมงจะน้อยนิด น่าสนใจมากฉันควรเข้าร่วมด้วยไหม ดวงตาที่เปิดออกของคาคาชิโค้งเล็กน้อย โยซีงั้นเรามาเริ่มกันเลย ดับเบิลยู ไท อาร์ โอ เดินไปที่ด้านหน้าของทีมและเริ่มเป็นผู้นำ ฉันบอกแล้วไงไอ้หนูเจ้ายังไม่พร้อมที่จะถอดผ้าปิดตาบนหัวออก คาคาชิถาม ดับเบิลยู ไท อาร์ โอ ที่กำลังจะนำทาง ยกเว้นนินจาหายากที่มีความสามารถในการรับรู้ที่แข็งแกร่งซึ่งสามารถรับรู้สิ่งภายนอกได้อย่างง่ายดาย ทุกคนต้องใช้จักระจำนวนมากเพื่อตัดสินอย่างแม่นยำ ถ้าเขาเดาถูกเขาอายุแค่ห้าขวบเท่านั้น จากการสังเกตของเขาจักระในร่างกายของเขาก็น้อยมากเช่นกัน มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำสิ่งนั้นให้สำเร็จ ก็ว่ากันไปเด็กสมัยนี้วุ่นวายและสับสนจริงๆ คล้ายกับผู้ชายคนนั้นโอบิโต้ในบางแง่มุม คาคาชิหลับตาลงและคิดกับตัวเอง ผ้าปิดตาคือร่างกาย ถอดหน้ากากให้ทุกคนเห็นไหม ดับเบิลยู ไท อาร์ โอ ยิ้มอย่างสนุกสนานผ้าปิดตาปิดใบหน้าเกือบทั้งหมดของเขา และไม่มีการแสดงสีหน้าที่ไม่ยิ้มแย้มของเขา ดังนั้นเขาจึงเกลียดปีศาจตัวน้อยที่สุด อย่าฟังคำแนะนำของคนอื่น เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นเพียงปีศาจตัวน้อย แต่เขายืนกรานที่จะแสร้งทำเป็นวีรบุรุษ เหมือนที่เขาเป็น ความคิดของคาคาชิไปไกลกว่านั้น บทที่ สิบเอ็ด พวกมันมาได้ยังไง นอกจากนี้อุจิวะชิซุยเคยได้ยินชื่อน้องชายของอิทาจิมานานแล้ว ดังนั้นเขาจึงรู้สึกเบาบางเกี่ยวกับเรื่องนี้ ส่วน Naruto ที่อยู่เคียงข้างเขาคิดเหตุผลและเหตุผลอันลึกซึ้งไม่ได้ เป็นเรื่องปกติที่จะคิดว่าพี่ใหญ่น่ากลัว และคาคาชิมองไปที่หอวูถียวหอวูที่ผ่าน ห้าสิบแปด คนและเลี้ยวสามรอบตรงกลางและมาที่ไซต์การแข่งขันราเมงอย่างราบรื่น ในตาของความประหลาดใจแอวบวับในดวงตาของเขา เขากลายเป็นบุคคลที่มีความสามารถในการรับรู้พิเศษโดยไม่คาดคิด และไม่อาศัยความสามารถในการรับรู้ทางสายตาของเนตร เหตุผลที่คาคาชิถอดเขาออกจากขอบเขตความรู้สึกตั้งแต่แรกก็เพราะเนตรกัน อย่างที่เราทราบกันดีว่าเลือดที่ติดตามตระกูลอุจิวะคือดวงตาของวงล้อเลือด ความสามารถและการเคลื่อนไหวทั้งหมดแยกออกจากเทคนิคนักเรียนที่แข็งแกร่งที่สุดนี้ ดังนั้นเขาจึงประหลาดใจมากเมื่อเห็น ดับเบิลยู ไท อาร์ โอ ปิดตา เราจะพูดถึงการรับรู้ทางสายตาได้อย่างไรโดยไม่ต้องใช้ดวงตาเป็นวงล้อเลือด จึงเพิกเฉยต่อความเป็นไปได้อื่นๆ อย่างไรก็ตามเนื่องจากไม่ใช่ความสามารถในการรับรู้การมองเห็นพิเศษที่มาจากขอบเขตเลือดเขาทำได้อย่างไร จักระน้อยๆอย่างนี้ไม่น่าจะอยู่ได้นาน อุจิวะที่ไม่มีเนตร แปลกแค่ไหน คาคาชิขจัดความสงสัยและดวงตาของเขาก็เฉียบแหลม เขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อค้นหาบางสิ่งเพื่อสนองความอยากรู้อยากเห็นที่เหลืออยู่เล็กน้อยของเขา เขาไม่ลืมภารกิจของเขา โอเคเรามาแล้ว ดับเบิลยู ไท อาร์ โอ ดูพี่น้องอุจิวะที่ไม่สนใจ Naruto ชิซุยและคาคาชิที่ไม่สนใจซึ่งเต็มไปด้วยความคาดหมาย ดี หายากที่ทุกคนจะมีความสุขมาก อย่าลืมบันทึกช่วงเวลาที่สวยงามนี้ในภายหลัง บอสพวกเรากำลังจะเข้าร่วมในภารกิจสุดท้าทาย ดับเบิลยู ไท อาร์ โอ โบกมือให้เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวอย่างมีความสุข สุดยอดท้าทาย แน่ใจเหรอ ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่แต่ ดับเบิลยู ไท อาร์ โอ ตอบอย่างมั่นใจแล้วขัดจังหวะการแนะนำของเจ้านาย ได้สิ นี่แหละ นี่เป็นสิ่งที่คู่ควรกับตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดของเรา เมื่อได้ยินการสนทนาระหว่างหัวหน้ากับ ดับเบิลยู ไท อาร์ โอ แล้วคาคาชิก็รู้สึกไม่ดี และอื่นๆอีกมากมาย เขาเปิดปากพูดอะไรบางอย่าง คนรักราเมงตัวจริงไม่กลัวความท้าทายใช่ไหม Naruto ดับเบิลยู ไท อาร์ โอ เปิดปากของเขาช้าๆ แล้วปลุกจิตวิญญาณการต่อสู้ของ Naruto ได้สำเร็จและความกระตือรือร้นของเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยว โยชิ คนรักราเมงจะกลัวการท้าทายได้ยังไง ดูเหมือนจะมีเปลวไฟลุกโชนอยู่ข้างหลัง Naruto เจ้าของร้านก๋วยจั๊บน้ำตาซึม ไม่ต้องเป็นห่วงผมจะเป็นกำลังใจให้ จนกว่าวินาทีสุดท้ายฉันจะไม่ยอมให้นายยอมแพ้ง่ายๆแน่ หน้าผาก คุณยังยอมแพ้ อิทาจิ ซาสึเกะ คาคาชิ และชิซุยคิดพร้อมกัน เป็นไปได้อย่างไร หลังจากที่เจ้านายเพิ่งพาพวกเขาเข้ามาในพื้นที่การแข่งขัน พวกเขาก็หายตัวไปพร้อมกับ ดับเบิลยู ไท อาร์ โอ แล้วคนละ อุจิวะ คาคาชิ Naruto และผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆต่างรอคอยอย่างใจจดใจจ่อหลังจากนั่งลง มีเพียงผู้เข้าแข่งขันและผู้คนที่รักษาความสงบเรียบร้อยในที่เกิดเหตุ และไม่มีใครอื่นอีก หือ ลุง พี่ใหญ่ไปไหนแล้ว Naruto ถามอย่างแปลกใจ ไอ้สารเลวคุณจะไม่ทิ้งเราไว้ที่นี่ใช่ไหม ใบหน้าที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะของซาสึเกะเต็มไปด้วยความขมขื่นและความเกลียดชัง ซาสึเกะเจ้าพูดเป็นน้องชายคนที่สองไม่ได้ อิทาจิพูดเสียงเบา ซาสึเกะหยุดพูดอย่างกระทันหันและยกแก้มขึ้นด้วยความไม่พอใจ เขาไม่ได้หมายความอย่างอื่น เขายังคงเคารพพี่ชายของเขา คาคาชิไม่มีความเห็นเกี่ยวกับการหายตัวไปของ ดับเบิลยู ไท อาร์ โอ ท้ายที่สุดหัวข้อของงานของเขาไม่ใช่เขา ผ่าน Naruto เขายังสามารถเข้าใจทุกอย่าง อย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาจากผลลัพธ์ของความสัมพันธ์ระยะสั้นแล้ว สิ่งต่างๆไม่ควรง่ายอย่างนั้น อันที่จริงคงจะดีถ้าปล่อยพวกเขาไว้ที่นี่ กลัวจะกลัว ก่อนที่คาคาชิจะคิดต่อได้ของดังก็ปลุกทุกคนให้ตื่น ลูยี่เดินไปข้างหน้าและกล่าวสุนทรพจน์ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าร่วมการแข่งขันนินจาบิ๊กสโตมาแชมเปี้ยนชิพ วันนี้เราไม่ได้มีแค่การแข่งขันบิ๊กอีเตอร์แบบธรรมดา และมีผู้เล่นอีกห้าคนที่มาท้าทายราเมนราเมน ขอปรบมือให้พวกเขาหน่อย และเราได้เชิญแขกพิเศษสามคนมาทำหน้าที่เป็นผู้พิพากษาของเราในวันนี้ พวกเขาคือลอร์ดโฮคาเงะจากหมู่บ้านโคโนฮะของเรา สังฆราชของตระกูลอุจิวะและปรมาจารย์ของตระกูลอากามิจิ อะไร อัศเจรี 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 ทันทีที่ลูยี่พูดจบฉากก็เงียบลง บทที่ สิบสอง ประกาศชื่อ เกิดอะไรขึ้น ในการแข่งขันราเมงธรรมดาท่านโฮคาเงะและปรมาจารย์สองคนปรากฏตัวพร้อมกัน ผู้คนในที่นี้ต่างประหลาดใจและงงงวย พวกเขามาที่นี่ได้อย่างไร นี่เป็นแนวคิดของคาคาชิเอสเอาด้วย อุจิวะทั้งสามคนมองไปที่สายตาที่มีความหมายของรุ่นที่สามและปรมาจารย์ หนังศีรษะของพวกเขารู้สึกชาและร่างกายของพวกเขากำลังจะกลายเป็นหิน อัศเจรี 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 ปรมาจารย์และท่านโฮคาเงะมาที่นี่ได้อย่างไร พ่อกับท่านโฮคาเงะมาที่นี่ได้ยังไง ว้าวคุณปู่โฮคาเงะก็มาด้วย และอุจิวะและหัวหน้าตระกูลอากามิจิ เอาล่ะ ฉันจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อทำภารกิจท้าทายให้สำเร็จ Naruto อุทานอย่างตื่นเต้น ในขณะเดียวกันเหล่านินจาที่ทราบข่าวต่างก็เข้ามาดูด้วยความอยากรู้ ลอร์ดโฮคาเงะและปรมาจารย์ของทั้งสองเผ่ามาเป็นผู้ตัดสินการแข่งขันบิ๊กอีเตอร์ ท่านโฮคาเงะและหัวหน้ากลุ่มอากามิจิมาที่งานและพวกเขาก็เข้าใจ ท้ายที่สุดแล้วทั้งคู่ค่อนข้างใกล้ชิดกับผู้คนและชอบโต้ตอบกับทุกคน แต่อุจิวะอุจิวะที่ห่างเหินมาตลอดมาจริงๆเหรอ เป็นผู้ตัดสินการประกวดท้องโต เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อที่จะคิดเกี่ยวกับ ถ้าคุณไม่ดูภาพแบบนี้คุณจะเสียใจในชีวิต นินจาจำนวนมากหลั่งไหลเข้ามาในสถานที่แข่งขันขนาดเล็กในคราวเดียว และแม้แต่สาขาใกล้เคียงก็เต็มไปด้วยร่างของพวกเขา ดวงตานับไม่ถ้วนจ้องไปที่ฝูงชนที่อยู่ตรงนั้น ตอนนี้ฉันจะส่งผู้ช่วยพิเศษของฉันไปเป็นประธานในเกมนี้เพื่อทุกคน ลุงยี่พูดด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา ขอให้อุจิวะซาโตรุ host ของเราด้วย เมื่อเสียงของลุงลดลงร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นจากด้านหน้า แขกผู้มีผมสีขาวสลวยและผ้าปิดตาสีดำปิดตา ยืนอยู่ต่อหน้าฝูงชนในชุดเครื่องแบบคลาสสิกของอุจิวะ แน่นอนว่าเขาคือ ดับเบิลยู ไท อาร์ โอ ที่หายตัวไปนาน เมื่อทุกคนพักผ่อนอยู่บนสนามเขากับลุงยี่ก็ออกไปคนเดียว ไม่เพียงแต่สำหรับการพูดคุยแต่ยังรวมถึงการพูดคุยถึงผู้พิพากษาด้วย ดับเบิลยู ไท อาร์ โอ ตกลงอย่างเด็ดขาดกับลุงเพื่อช่วยเขาหาผู้พิพากษาที่น่าเชื่อถือ ดังนั้นเขาจึงพบโฮคาเงะรุ่นที่สามในอาคารโฮคาเงะหลังจากการสื่อสารที่ซับซ้อนรุ่นที่สามก็พร้อมที่จะตอบรับคำขอของเขา และอีกอย่างเขาได้นำอาคามิจิเพื่อนเก่าของเขามาเป็นผู้นำ สำหรับพ่อฟูกาคุง่ายกว่าแค่พูดว่า Third Generation แล้วก็ไปเหมือนกัน ดับเบิลยู ไท อาร์ โอ ดึงรอยยิ้มที่สดใสที่มุมปากของเขาและมองทุกคนด้วยรอยยิ้ม อุจิวะซาโตรุ ใบหน้าของอุจิวะอิทาจิเปลี่ยนเป็นสีดำทันทีและเสียงของเขาก็พูดคำสี่คำนี้อย่างช้าๆและทรงพลัง ไอ้สอง ซาสึเกะกัดฟัน ไอ้สัตว์ ผู้คนมากมาย พ่ออยู่ที่นั่นจริงๆ ความคิดที่ว่าต้องรอสักครู่เพื่อแข่งราเมงภายใต้สายตาจับจ้องของพ่อทำให้เขาอยากทุบไอ้สารเลวนั่นให้ตาย ประณามมัน ในเวลานี้รอยยิ้มบนใบหน้าของอุจิวะชิซุยค่อยๆหายไปและเขารู้สึกกดดันอย่างมาก เขาเพิ่งมีเวลาว่างบ้างไหม ทำไมต้องร่วมสนุก เขาจับหน้าผากของเขาด้วยอาการปวดหัว ข่าวลือเป็นความจริงอูชิฮะซาโตรุเป็นผู้ดำรงอยู่ที่มีมนต์ขลังจริงๆ มุมปากของคาคาชิกระตุกตลอดเวลาดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและสิ้นหวัง เพราะเขาถูกดึงดูดให้เข้าร่วมการแข่งขันเพราะภารกิจจงใจเข้าหาพวกเขา ท่านโฮคาเงะรุ่นที่สาม ฉันจ่ายราคามหาศาลสำหรับงานนี้ ฉันหวังว่าเขาจะได้พักร้อนนานขึ้นหลังจากจบภารกิจนี้ เขาต้องการเวลาในการย่อยจริงๆ ในหมู่พวกเขามีเพียง Naruto เท่านั้นที่ยังคงยิ้มอย่างสดใส ว้าวพี่ใหญ่มาแล้ว ไปเป็นเจ้าบ้านเถอะเยี่ยมมาก เขาพูดอย่างตื่นเต้น ไอ้โง่ คุณไม่ตอบโต้เหรอ เขามาหาเราเพื่อเข้าร่วมเกมและวิ่งหนีไปเอง เป็นเจ้าบ้าน ซาสึเกะผายแก้มและพูดอย่างไม่พอใจ เฮ้มีอะไรหรือเปล่า เราเป็นเพื่อนกัน Naruto พูดอย่างใจเย็นพร้อมรอยยิ้มกว้างบนใบหน้าของเขา เพื่อนไม่อดทนและเข้าใจกัน นายไม่ได้แย่ ซาสึเกะพูดอย่างเย็นชา คนอย่างอุจิวะและคาคาชิก็ประหลาดใจเช่นกัน ฉันไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะสามารถพูดเรื่องนี้ได้ อย่างไรก็ตามคำพูดต่อไปของ ดับเบิลยู ไท อาร์ โอ ได้จุดประกายความโกรธที่ Naruto เพิ่งดับไป สวัสดี สวัสดีทุกคน ผมอุจิวะซาโตรุพิธีกรขององค์การแข่งขันบิ๊กอีเตอร์ครั้งนี้ ยินดีต้อนรับสู่การแข่งขันบิ๊กอีเตอร์ครั้งนี้ความท้าทายคืออิไจมิโซชาซิล เวลาจำกัดคือ สามสิบ นาทีและคนแรกที่ทานอาหารเสร็จเป็นผู้ชนะ แน่นอนว่านอกจากการแข่งขันบิ๊กอีเตอร์ตามปกติแล้วเรายังท้าทายการแข่งขันในวันนี้อีกด้วย วันนี้มีผู้เล่น ห้า คนมาสมัครพร้อมท้าทายโปรเจกต์ที่ยากที่สุดของร้าน ความท้าทายสุดขีด มาเถอะเรามาเชียร์พวกเขาเพื่อความกล้าหาญของพวกเขากันเถอะ กิจกรรมท้าทายนั้นจำกัดอยู่ที่ สามสิบ นาทีและคนแรกที่จบหลังจากผ่านไป สามสิบ นาทีจะเป็นผู้ชนะ เอาล่ะ ดับเบิลยู ไท อาร์ โอ หยุดชั่วคราวอย่างผิดปกติแล้วแสดงรอยยิ้มที่สดใสที่คุ้นเคย สมาชิก ห้า คนที่มีสายตาดีเยี่ยมอยู่ฝั่งตรงข้ามรู้สึกแย่อยู่ครู่หนึ่ง มาประกาศชื่อกันเถอะผู้เข้าแข่งขันมี